ดีค่ะคนไทยในต่างแดนนะคะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้สุจะไปบ้านพี่เขียวค่ะเดี๋ยวเราไปดูสวนบ้านพี่เขียวกันนะคะว่าพี่เขียวเขาปลูกผักอะไรบ้างแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็มีผักอะไรบ้างนะคะที่พี่เขียวเขาปลูกไว้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคน ค่ะถึงบ้านพี่เขียวแล้วนะคะดอกกล้วยไม้ของพี่เขียวค่ะเป็นไงคะสวยไหมคะทุกคน ดอกกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ บ้านพี่เขียวค่ะเห็นไหมคะทุกคนสวยไหมคะดอกกล้วยไม้บ้านพี่เขียวสวยงามมากค่ะดูสิพันธุ์นี้นะคะ งามค่ะมือพี่เขียวเป็นมือที่ปลูกดอกไม้แล้วงามมากค่ะทุกคน อันนี้พันธุ์สีขาวนะคะสวยไหมคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเห็นไม่ชัดนะคะ ค่ะพี่เขียวก็เป็นคนที่ปลูกดอกไม้ได้แบบดอกกล้วยไม้ได้แบบมือ เขาเรียกว่ามือปลูกดอกไม้ได้งามอะค่ะทุกคน อันนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะไม่รู้พี่เขียวปลูกผักอะไรนะคะอันเนี้ย นี่ค่ะขึ้นงามค่ะทุกคนนี่ค่ะพี่เขียวก็ปลูกมะเขือเทศค่ะกำลังขึ้นเลยต้นน้อยๆเนี่ยค่ะแกปลูกใส่กระถางไว้กำลังขึ้นดีค่ะพี่เขียวแกเป็นคนที่ปลูกดอกไม้ปลูก ดอกไม้ปลูก ผักพืชอะไรอย่างเงี้ยแกก็ปลูกแล้วงามค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นผักชีนะคะ ที่พี่เขียวเขาหว่านไว้นะคะโอ้โหขึ้นงามแล้วค่ะทุกคน งามจริงๆค่ะเห็นไหมคะอันนี้เป็นต้นโหระพานะคะพี่เขียวแกหว่านไว้ดูกำลังขึ้นเลยค่ะต้นน้อยๆเนี่ยค่ะ โหระพานะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น ดอกไม้สายพันธุ์หนึ่งนะคะบ้านพี่เขียวนะคะทุกคน
Also ich habe es mit
แกก็ปลูกทั้ง ผักนะคะแล้วก็ดอกไม้ งามค่ะทุกคน
Die kommen lang
ค่ะ
Paprika und wenn es
อันนี้เป็นดอก บานชื่นค่ะที่พี่เขียวแกหว่านไว้นะคะ อันนี้ ก็เรียกเน็ตนี่ค่ะน่าจะ ป้องกันแบบ นกหรืออะไรแบบนี้ค่ะเวลาเขามาจิกเมล็ดไปเนี่ยพี่เขียวแกก็ ป้องกันไว้นะคะ โอ้ยดอกบานชื่นกำลังขึ้น เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะงามไหมคะนี่ ทุกคน อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบนะคะทุกคน อันนี้ยังไม่ออกออกดอกแล้วค่ะ ดอกตุมๆนะคะ ออกดอกนี่ก็เป็นดอกไม้ป่านะคะดอกสีฟ้าๆนั่นเป็นดอก Forget Me Not ค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคนเป็นดอกไม้ป่าหลากหลายสายพันธุ์นะคะที่สวนหลังบ้านของพี่เขียวนะคะ สวยค่ะอันนี้น่าจะเป็นต้นสนหรือเปล่านะคะทุกคนไม่แน่ใจค่ะ คล้ายๆสนบ้านเราเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะ ค่ะ สวยนะคะทุกคน อันนี้ไม่รู้ดอกไม้สายพันธุ์อะไรนะคะ สวยดีค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะ ทุกคนก็ถ่ายให้ดูคือสวยมากค่ะทุกคนสวนหลังบ้านพี่เขียวสวยค่ะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นต้นแคนเบอรี่นะคะ ตอนนี้เขายังไม่ได้ออกไม่ออกผลนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านนกค่ะทุกคน นี่ค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นแปลงผักของพี่เขียวนะคะ แปลงผักน้อยๆของแกค่ะ แกไว้ปลูกผักนะคะ นี่ก็เป็นต้นแอปเปิลนะคะของพี่เขียวนะคะ ต้นแอปเปิลนะคะทุกคน เป็นไงคะ มุมสวนบ้านพี่เขียวสวยไหมคะทุกคน สวยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นมุมดอกไม้พี่เขียวนะคะทุกคน ได้มาเที่ยวบ้านพี่เขียวนะคะ ได้ชมสวนหลังบ้านของพี่เขียวด้วยนะคะ ดูแล้วสดชื่นค่ะ เขาปลูกดอกไม้ไว้แบบสดชื่นนะคะ ทุกคนดูแล้วแบบทำให้เราเห็นดอกไม้แล้วมีความสดชื่น ยิ้มละไมเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยนะคะทุกคนเนาะ เห็นดอกไม้แล้วสดชื่นค่ะ เป็นดอกไม้ป่าหลากหลายนานาพันธุ์นะคะทุกคน เห็นแล้วให้ความสุขสดชื่นค่ะทุกคน
Da, ne?
เป็นไงคะทุก
Denke ich.
Die sind, wenn es
คน ขนมมาทานขนมกับกาแฟบ้านพี่เขียว น่าทานไหมคะทุกคน ค่ะ
Ne?
ค่ะทุก
Ja,
Innen, ja.
คน
ja,
วันนี้พี่เขียวให้เมล็ดผักไปปลูก ด้วยนะคะ
und die machen das jetzt so, weißt du, also als,
มีผักชีฝรั่งแล้วก็แตงกวาฝรั่ง ค่ะ
ja, wie nennt sich das jetzt? Weißt du, wenn der so
ต้องขอบคุณพี่เขียวมากเลยนะคะทุกคน
eine
เห็นไหมคะทุกคน ต้นไม้ออกดอกสวยมากนะคะ สีชมพูสวยสดใสมากเลยนะคะทุกคน เห็นอยู่นะคะทุกคน เป็นต้นไม้สวยค่ะ ออกดอกสวยอยู่นะคะทุกคนเนาะ สวยมากเลย ออกดอกสวยจริงๆค่ะทุกคนนะคะ ค่ะมาค่ะ สูตรจะใส่ วันนี้สูตรจะใส่ปุ๋ยฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนนมค่ะ คลิปก่อนนี้สุพูดผิดนะคะ อันที่ส่วนผสมในนี้ก็มีน้ำซาวข้าวค่ะ แล้วก็ยาคูค่ะ ไม่ใช่โยเกิร์ตนะคะ สุพูดผิด ยาคูน้ำตาลทรายแดงค่ะ ที่ส่วนผสมนะคะ นี่สุก็จะเทให้ทุกคนดูนะคะ แล้วแต่เราค่ะ กับปริมาณ ได้เลยนะคะ สุก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ วันนี้สุเพิ่งลดนะคะ เราก็สุก็จะใส่นี้ไปเลยค่ะ นี่เต็มบล็อกกี้ไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คนค่ะ วันนั้นสุก็พูดผิดเนาะ ไม่ได้ใส่โยเกิร์ตนะคะ ใส่เป็นยาคู น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวค่ะ ผงชูรสไม่ได้ใส่นะคะ นี่ค่ะ เป็นฮอร์โมน แล้วก็ใส่นมสดด้วยค่ะ ใส่ไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มฮอร์โมนให้ผักเรานะคะ มีการเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เพิ่มแร่ธาตุให้เขานะคะทุกคนนะคะ ถูกก็จะทำการลดผักกันเลยค่ะ เอานะคะ เพื่อให้เขาเพิ่มความกรอบค่ะ ปลูกเองสุกก็ใช้ ฝักบัวรดน้ำแบบนี้แหละค่ะทุกคน สุไม่มีที่ฉีดสุก็ใช้ บัวแบบนี้นะคะ รดน้ำเขาค่ะ ค่ะสมมติถ้าเราไม่พอนะคะ เราก็เติมไปเติมน้ำแล้วก็เติม ปุ๋ยฮอร์โมนเพิ่มนะคะที่สุ ทำไว้เมื่อกี้นะคะ จุลินทรีย์ฮอร์โมนนมค่ะ อย่างเงี้ยเราก็ เติมสมมติว่า น้ำนะคะ เราลด ไม่พออย่างเงี้ยเราก็เติมเพิ่มค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวสุจะทำการ เพิ่มนะคะ เพิ่มอีกค่ะทุกคน จะใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ฮอร์โมนผักเราก็จะมีความกรอบค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ค่ะทุกคนก็ใส่ แบบนี้นะคะ ลดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแปลงผักของเรานะคะ เราก็ทำการลดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ค่ะ ส่วนนี้สุก็จะเทใส่ป๊อกกี้นะคะ ไว้ฉีดพ่น ต้นอ่อนที่สุปลูกไว้นะคะ ฉีดพ่นบำรุงต้นอ่อนด้วยค่ะทุกคน ก็ทำการนะคะ ทำการฉีดพ่นต้นอ่อนของเราด้วยค่ะ บำรุงไปในตัวนะคะทุกคน มือถือกล้องไปด้วยนะคะ ภาพก็เลยสั่นนะคะ สุก็เลยนำมาตั้งไว้ข้างนอกแล้วเราก็ฉีด เนี่ยค่ะ ฉีดพ่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ช่วงเย็นๆนี้อากาศดีค่ะ ตอนเมื่อเช้านี้อากาศ ค่อนข้างหนาวค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไว้แบบนี้นะคะ บำรุงฮอร์โมน นะคะ สุก็จะฉีดพ่น แมงลัก โหระพากะเพราด้วยค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ เป็นฮอร์โมนโยเกิร์ต น้ำซาวข้าว น้ำตาลทรายแดงนะคะ ปลอดสาร ค่ะ ฮอร์โมนแล้วก็มีนมสดค่ะ ใส่นมจืดแบบนี้ค่ะไปด้วยค่ะ หลังจาก กลับมาจากบ้านพี่เขียวนะคะ สุก็มารดน้ำผักสุนะคะ เพิ่มฮอร์โมนให้ผักนะคะ แล้วก็จะพาทุกคน มาชม สวนหลังบ้านสุค่ะ มี ผัก มีดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ที่เจ้าของบ้านเขาก็ปลูกไว้ เนี่ยค่ะ เพื่อนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นไงคะดอกไม้ธรรมชาตินะคะ สวยมากค่ะ อันนั้นก็จะเป็น ดอกสตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกสตรอเบอรี่ป่านะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะ ดอกสวยมากค่ะทุกคน สวยค่ะ สีขาว เขาก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะทุกคน อยู่ที่นี่ก็บรรยากาศเงียบสงบดีค่ะทุกคน ก็มีพืชผักป่านะคะ ดอกไม้ป่าแบบนี้นะคะ หลากหลายสายพันธุ์ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นลาเวนเดอร์นะคะ ยังไม่ออกดอกค่ะ หอมอยู่ค่ะทุกคน เนี่ย หอมค่ะทุกคน เรามือไปลูบเขาจะส่งกลิ่นหอมเลยค่ะทุกคน หอมมากค่ะลาเวนเดอร์ อันนี้ดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง เขาว่าดอกไม้ชนิดนี้เขาว่าทานได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาว่าทานได้เหมือนกับแบบถ้าช่วยปรับฮอร์โมนสำหรับผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะ เขาว่าดอกไม้ชนิดนี้ค่ะมีประโยชน์นะคะ สุคิดว่าทานได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ 100% นะคะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเขาทานได้ 100% ไหมแบบนี้ค่ะ ค่ะ ชมอยู่กับธรรมชาติ ก็ทำให้จิตใจเราสงบนะคะทุกคน ก็เห็นดอกไม้ออกดอกแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นดีค่ะทุกคน ค่ะ มามองมุมกว้างกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นสระบัวค่ะ เวลา เราเหนื่อยๆมาเราก็มานั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนั้นก็มีเก้าอี้ไม้ให้เราได้นั่งค่ะ นั่งชมสวนเพื่อพักผ่อนหย่อนใจค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาชมธรรมชาตินะคะ ดอกไม้พืชพันธุ์ป่าต่างๆนะคะทุกคน ค่ะ ดูแล้วสดชื่นไหมคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ